สวัสดีครับ Tenster Garage ครับ วันนี้เราจะพาไปอัปเดตเจ้า เก้าแปดเจ็ด เอส Cayman นะครับ ว่าของแต่งที่เราสั่งแล้วเนี่ยมาแล้วนะฮะ แล้วก็มีของบางชิ้นที่เราต้องหา เพราะว่าเราอยากได้ของเดิมใส่เข้าไป เราก็หาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่ Roof ไนน์ ไป Tenster Garage Power by Trust Midas Window Film ตอนนี้อยู่ที่ Roof ไนน์แล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่ารถทำอะไรอยู่ อ่ะ อันนี้เป็นรถโปรเจกต์นะครับหนึ่งคัน วันนี้เราขับ Spider มานะ อ้าว นี่ ออกมาแล้วกำลังขึ้นฮอยอยู่ เปลี่ยนทะเบียนเรียบร้อย อันนี้คือของที่มากับรถนะครับ คือเป็น เอช แอนด์ อาร์ ซึ่งเราก็จะถอดออก แล้วใส่สปริงเดิมเข้าไป เพื่อให้รถมันสูงขึ้น สปริงเดิมที่หามาได้ นี่โช้คเดิมมีโช้คไฟฟ้าด้วย สปริงนะครับก็ต้องขอบคุณคุณชัยยศภพรนะครับ ไม่รู้เรียกผิดหรือเปล่า แต่ว่าผมลงขอซื้อสปริงเดิมใน Facebook ของกลุ่ม Cayman Boxer Mid Engine นะครับเขาบอกเขามีแล้วก็ยอมจะขายมาให้ขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าสปริงเดิมนี่เป็นอะไรที่หาไม่ง่ายเหมือนกันนะ แล้วก็ได้มาละ อ๋อ บุชชง bushing สภาพค่อนข้างจะดีครับ ไอ้นี่ยังใหม่มากอยู่เลยนะ ไอ้ตัว arm ตัวเนี้ยยังแบบมีสติกเกอร์ติดอยู่เลย สภาพรถค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ช่วงล่างพวก bushing ยางเยิงเลยดูใหม่อยู่ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อดีของการที่เราซื้อรถใช้อ่ะก็คือคันนี้มันวิ่ง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลมันไม่ได้น้อยมาก ก็แสดงว่าเจ้าของที่ maintain แล้วก็วิ่งอยู่ตลอด service ที่ศูนย์ครั้งสุดท้ายเนี่ยตอน ห้าหมื่น กิโล ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ขอบคุณคุณโต้ง คิว ซี อีกทีนะหารถดีๆมาให้นี่ครับท่อ ทู บี ครับ มี serial number ด้วย นี้ล้อเดิม ซึ่งเราจะถอดออกแล้วคงไม่ได้ใช้ นี่พามาดูล้อยางชุดใหม่ครับ ใช่แล้วครับ มันคือยาง off road คงพอจะนึกออกไหมครับว่าเราจะไปทางไหน อันนี้เป็นล้อของ Cayenne นะครับ ขอบสิบเจ็ด อันนี้ผมว่ามันสวยดีมันดูเหมือนล้อรถแรลลี่อยู่แล้วในตัวเป็นแฉกๆที่ผมหามาได้จากเพื่อนๆในกลุ่มนี้แหละ ที่มีล้ออยู่แล้วไม่ใช้ราคาก็เลี้ยงข้าวกลางวันหนึ่งมื้อนะครับแล้วก็ไปขนมาทำสีดำก็ยางนี้เป็นยาง Falken เอ่อ Wildpeak Trail นะครับเป็นเหมือนยาง Trail Terrain นี่แหละ จริงๆ ตอนแรกอะอยากได้ บี เอฟ Trail Terrain แต่ว่าไซส์ของ Wildpeak เนี่ยมันดีกว่า คือมันเป็น สองสองห้า ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด คือเป็นไซส์เล็ก ผมก็เอาไซส์ที่เล็กที่สุดหรือติดน้อยนะครับ จะได้แก้น้อยครับอันนี้ก็ไปใส่ล้อใส่ยางเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราลองเอ้ยไอ้ตัวปลั๊ก
เอ้ย
อ่ะ
เอาเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาด
เอ้ยเอานี้ก่อนเอานี้ก่อนนะเนี่ยเอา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 อันใหญ่ดิเอาของใหญ่ก่อนได้ไหม
ู อยากได้กล่องใหญ่ก่อน
เออ
ไม่ดูชุดยกก่อนนะ
อ่ะดูชุดยกก่อน โอ้โห เอาละครับ อันนี้ก็เปิดเผยไปแล้วนะ ว่าเราจะยกเจ้า Cayman
วินเปิด
ทำเป็น Overland Safari Look เฮ้ยนี่เราทำคันแรกเลยดิชิน
คันแรกครับ
คันแรกที่น่าจะลองผิดลองถูกกันอีกเยอะ
ก็ ลองดู มี spacer รองหัวโช้คมา
โอ้โห ฮะอันนี้โชคหน้าปะ
หน้าหลัง หน้าหลัง
นี่ก็เบานะเบานะ ของ Eurowise นะเขาทำ เค ซี เอ็น ซี อะไรสวย อ่านี่แค่นี้เลย
เอ อพอดีเป๊ะ
นี่ก็คือจะนี่ก็คือความสูงแหละประมาณ
ความสูงขึ้นเหมือนนิ้วครึ่งไหม
นิ้วครึ่งมานิ้วครึ่งสองนิ้วเออ
ลองเอา สองนิ้วครับ
นี่นะครับชุดยกครับว่าวกันง่ายๆอย่างเงี้ยครับ
คันแรกในประเทศไทย
ฮะ ไม่มีใครทำอะไรบ้าๆอย่าง
คันที่สามของโลก
คันที่สามโลก
ผมเดาเอา
เพราะว่าเพราะว่าทำแล้วแม่งไม่ค่อย work เลยไม่มีใครทำมาเยี่ยหรือเปล่าวะ
ไม่มีใครเขาทำ
ไม่คือเมืองนอกอะมันเอาพวกเก้าเก้าหกอะไรมาทำแต่รถมันถูกกว่าเราไง เราเก้าเก้าหกมาทำก็ไม่ใช่เรื่องวะ เดี๋ยวนี้แม่งแพงเหลือเกิน Unbox นะครับ Unbox ความสนุกของการทำรถก็คือตรงนี้แหละครับ ก็โอเคนะโป่งโป่งเล็กๆพอแบบเหมือนพอให้แบบล้อมันยื่นออกมาแล้วมันรับนิดนึง
ประมาณนี้
ประมาณนี้ คือเราพยายามหาโป่งที่มันมันไม่ใหญ่เกินไป เพราะเราไม่ได้จะทำอะไรกับล้อกับยางมากจะแค่เติม spacer นั่นเอง ใช่ เนอเนี่ยไปเทียบกันเลยจะได้เห็นเห็น ใช่มันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ โอเคครับช่วงล่างเข้าไปเสร็จแล้วนะครับอันนี้เราคร่าวๆนะทำ fitment เฉยๆ คนนี้ผมว่าก็ตื่นเต้นไม่แพ้ผมอะคนนี้ <laughs> เลยวิสวยป่ะมันเต็มเลยอะพอดีเลย เพราะนั้นมันเหมือนมันแค่สิบห้ามิลเองอะ
แต่ถ้าไม่ใส่โป่งก็พอได้นะ
เฮ้ยโป่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> คุณจะมาทำงี้ผมไม่ได้ผมเสียตังค์ไปแล้ว <laughs> นี่มัน budget build นะครับอะไรที่สั่งมามันต้องใส่หมด <laughs> เดี๋ยวก็รู้ฮะว่าหมูหรือจ่าลงแล้วลงแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโด่งเลยอ่ะน่ารักว่ะ โอ้เอาละครับนี่เป็นวันแรกลองที่ลองประกอบร่างเข้าไปแต่ว่ามันต้องทำอีก ตั้งสงตั้งศูนย์แล้วก็ต้องมีตัวโทข้างหลัง ดูดูความสูงนะวัดความสูงให้ดูจากกำปั้นนะ สูงนะเนี่ยนี่ยัดเข้าไปได้ทั้งกำปั้นเลย อันนี้ตอนนี้ยางก็ขั้นต้นไม่ติดแต่คิดว่าถ้าเราดัน spacer ข้างหน้าเนี่ยจะติดข้างในนิดนึงตามฟอร์ม โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก็คือลอง fitment ดู test ดูก็คงต้องยังต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างยังไม่ได้เสร็จเอ่อยังมีพวก adjustable toe arm ยังไม่มาฝากระโปรงหน้าที่เราหามาได้แล้วแต่ยังไม่มานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณเพื่อน ๆ ทุกคนที่ช่วยหาของแล้วของมาให้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คันนี้ก็ยังเป็น budget build อยู่นะครับ ก็ so far so good โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ